นาธานครับผมผมถามพระเจ้าว่าผมก็ทำงานเป็น ฟรีแลนซ์นะครับเพราะตอนแรกไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นได้แต่พระเจ้าก็อวยพรให้ผมเป็นนะครับเพราะผมตั้งใจที่จะเป็นแล้วก็ ต้องดูแลภรรยาแล้วก็ด้วยความเชื่อครับก็เป็นมาสองปีแล้วพระเจ้าก็อวยพรให้ผมสามารถทำฟรีแลนซ์ได้ แล้วก็ล่าสุดผมผมก็จะมีงานพากย์เสียงอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ทำถูกมากๆผมก็เลยถามพระเจ้าเมื่อล่าสุดว่า พระเจ้าครับเสียงลูกราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผมไม่ได้ของานผมไม่ได้ขอเงินนะฮะแต่ถามว่าเสียงผมราคาเท่าไหร่ผมไม่ได้อธิษฐานขออะไรอย่างนั้นเลยก็คุยกับพระเจ้าอย่างเงี้ยครับ ผมจำได้ผ่านไปเจ็ดวันสัปดาห์หนึ่งก็มีลูกค้าทักมาหาภรรยาผมอะครับแล้วก็เอาเอางานมาให้เขาขอให้ผมพากย์นะครับสั้นมากเลยครับ ผมพากย์ไปประมาณ สี่ห้า วิอะครับเขาให้ สองพัน แล้วผมก็อัศจรรย์ที่พระเจ้าไม่ได้พูดอะไรกับผมแต่พระเจ้าทำให้ผมเห็นว่าเฮ้ยพระองค์ฟังผมอยู่แล้วผมก็เลยรู้ว่าอ๋อเสียงผมนี่มันพูดแค่นี้มัน สองพัน เลยเหรอหลังจากที่ผมถามนะครับมันก็เป็นไทม์ไลน์ของช่วงที่ มีพี่น้องผมอะครับชื่อพี่ตั้ม พี่ตั้มเขาก็ไปแท็กผมในคลิปเขาไม่รู้นะฮะว่าผมถามพระเจ้าเรื่องนี้เขาไปแท็กชื่อผมใต้คลิปของพี่ท่านหนึ่งที่เป็นนักพากย์มืออาชีพอะครับ แล้วพี่เขาคิดในคลิปนั้นเขาเปิดเผยราคากลางผมก็เลยรู้ว่าไอ้เสียงผมที่มันพากย์เนี่ย มันคือราคากลางครับพอหลังจากนั้นผมก็จะได้งานที่เป็นเสียงในราคากลางโดยที่แบบ ผมไม่ได้อธิษฐานขอแต่ว่างานที่เข้ามากลายเป็นงานที่ ลูกค้าไม่ได้คิดถูกแต่ว่าคิดในราคาที่เหมาะสมเออแต่ย้อนกลับไปหน่อยนิดนึงนะฮะตอนที่ผมถามพระเจ้าแล้วก็ได้งานปุ๊บมันมีครั้งหนึ่งที่อาจารย์ วางมือให้กับผมแล้วก็ อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องนี้นะฮะอาจารย์พูดกับผมตอนวางมือว่าเป็นนักพากย์ระดับประเทศก็มันเป็นเป้าหมายที่เขียนไว้นานมากแล้วว่าอยากมีคนมาแย่งให้มีคนมาแย่งผมไปไปพากย์เสียงเงี้ยครับ แล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงที่พี่เขาทำ challenge นะฮะใครที่ไปทำงานประจำไม่ได้ครับมันมีคอมเมนต์ว่ามีคนอยากเป็นมันมีอยากเป็นนักพากย์เยอะแต่เขาไม่สามารถไปทำงานประจำได้เพราะต้องดูแลแม่ที่ป่วยอะไรเงี้ยเยอะมากครับ และพี่ท่านนี้ก็เลยออกเวิร์กช็อปมาครับเพราะว่าเขาเห็นแก่คนเหล่านี้แล้วก็คนที่เขาอยากพากย์เสียงแล้วก็มีความสามารถแต่ว่าทำไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยลงไปด้วยครับประมาณเจ็ด เจ็ดวันนะครับเขาจะประกาศผลใช่ไหม ผมก็ลงลงคลิปไปครับเขาให้ทำใน TikTok ผมก็ลงไปสรุปว่า เมื่อวานนะครับผมได้อยู่หนึ่งในสิบของคนที่ผ่านเข้าเวิร์กช็อปครับบอกพระเจ้าว่าอยากเป็นนักพากย์การได้เข้าเวิร์กช็อปเนี่ยมันดีตรงที่ผมจะได้อัดเสียงที่ดีส่งลูกค้าได้และเขาจะสอนผมถึงวิธีวิธีการลงเสียงวิธีการไปหางานอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้ลงและอัศจรรย์กว่านั้นคือแล้วพอดีว่ามีสปอนเซอร์เขาร่วมทำกิจกรรมนี้ด้วยคือมีหนึ่งหนึ่งในนั้นคือโปรปลั๊กอินและเขาบอกว่าคนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน เขาก็จะมีของรางวัลให้พิเศษเพื่อเอาไปทำงานที่บ้านนะครับแล้วผมเดาว่าน่าจะเป็นไมค์ขอบคุณพระเจ้ามากเลยฮะ เพราะผมขอไมค์ฟรีจากพระเจ้าไว้แล้วก็ อัศจรรย์ครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ที่ได้นี้ผมไม่ได้สนใจงานหรือเงินอะไรมากมายฮะ ผมกลับใจตอนที่ พระเจ้าบอกผมครั้งหนึ่งว่าเจ้าจะห่วงความรอด เจ้าห่วงงานมากกว่าความรอดของคนเหรอวันนั้นมันทำให้ผมเปลี่ยนโฟกัสเลยฮะว่า เออใช่ผมต้องห่วงความรอดของคนก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เลยโฟกัสว่าผมอยากรับใช้พระเจ้าเก็บบำเหน็จก่อนแล้วทุกวันนี้พระเจ้าก็ เรื่องงานเรื่องเงินมันมาเองหมดเลยครับ ว่าแบบผมโฟกัสตรงนั้น แล้วล่าสุดคลิปที่คลิปที่ผมลง TikTok ผมก็แบ่งมาลงใน Facebook นะฮะมันจะมีอันนึงที่ชื่อว่า Reels ผมบอกพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้านำให้ถ้านิมิตเนี้ยมันไม่ใช่นิมิตที่ลูกรับใช้ตัวเองอะลูกลูกลูกรับใช้นิมิตพระองค์นะแต่ถ้ามันตรงกันอะ คลิปลูกอะตอนเนี้ยผมงงมากเลยผมลงไปคนดูเป็นพันผมก็ตื่นเต้นแล้วแต่มันขึ้นมาถึง สามสี่ หมื่นผมก็เลยบอกพระเจ้าว่าถ้าอีกสองวันมันถึงแสนนะพระองค์ลูกจะประกาศข่าวประเสริฐผ่านตรงนี้เพราะผมมีความตั้งใจว่าผมอยากนำคนเป็นแสนๆคนมาเชื่อพระเจ้าผมเชื่อว่าทำได้และพอผ่านสองวันมาถึงวันเนี้ยฮะขึ้นแสนกว่าวิวแล้วครับคลิปผมขอบคุณพระเจ้าหมดเวลาพอดีถวายเกียรติพระเจ้าเย้
ชื่อทีมค่ะ บังเอิญว่าได้ได้อ่านข่าวนะคะที่มีการกราดยิงเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูหลายท่านน่าจะอ่านข่าวแล้วก็มีเด็กๆเสียชีวิตเยอะมากก็เลยอยากจะเป็นพยานเรื่องลูกว่าเมื่อเราวางใจในพระเจ้าอะค่ะก็คือ พระเจ้าก็จะดูแลลูกให้ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่มีลูกยากแล้วก็มีลูกได้แค่คนเดียวเพราะว่าไม่มีมดลูกแล้ว ตัดสินใจให้ลูกเนี่ยเข้าเรียนโรงเรียนที่ค่อนข้างแพงอะค่ะแล้วก็ ลูกก็เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียน แต่อยู่มาวันหนึ่งก็คริสตจักรก็เปิดโรงเรียนเราก็ คิดหนักมากว่าเอ๊ะ จะเอามาเรียนที่นี่ดีไหมเพราะว่า ดูโรงเรียนก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเจ้าก็นำแล้วก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังแล้วก็เอาลูกอะมาเรียนที่เบธเอลอะค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกและสัปดาห์แรก ตอนแรกก็คิดว่าลูกอ่ะจะเข้ากับเพื่อนๆได้ไหมแต่ว่าหลังจากลูกไปโรงเรียนวันแรกก็คือ ร้องที่จะไม่กลับบ้าน แล้วก็ให้จ่ายเงินเพิ่มเป็นอยู่ประจำค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกหลายอย่างหลังจากหนึ่งอาทิตย์ที่กลับไปรับก็คือ ลูกช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ตั้งใจเรียนจากตั้งใจเรียนอยู่แล้วก็คือตั้งใจเรียนมากๆแล้วก็มีความแบบช่วยเหลือตัวเองอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยช่วยถือของช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาตั้งใจที่ จะสะสมอะไรเป็นเป็น excellent point อะค่ะ เพื่อเอามาเป็นของขวัญให้กับแม่ แล้วเขาก็ตั้งใจจะเป็นเป็นเด็กดีโดยการที่ตั้งใจเรียนแล้วก็เอาไปสอนเพื่อนๆต่ออะไรเงี้ยแล้วก็พยายามอยู่ในกฎระเบียบ ก็ขอบคุณพระเจ้าอยากจะหนุนใจ พี่น้องทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกหลานอะ ก็คือโรงเรียนเบธเอลคือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่า นอกจากจะมีคุณครูที่ดูแลเป็นอย่างดีแล้ว พระเจ้ายังดูแลแทนด้วย ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้ารัฐวันสงวนรักนะคะ วันนี้จะมาขอบคุณพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้ามาผูกพัน ตัวที่คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ได้ไม่กี่เดือน พ่อของข้าพเจ้าก็ล้มป่วย พี่สาวก็โทรมาว่าพ่อข้าพเจ้าป่วยหลายโรค ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ความดันสูง เตียงข้างๆก็เป็นโรคเดียวกัน แล้วก็ตายไปวันละคนสองคนนะคะพี่น้อง แต่สิ่งหนึ่งพอพี่สาวโทรมา ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าได้ถ่อมใจลง แล้วก็อธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้าหากเป็นแผนการของพระเจ้า ขอพระเจ้าให้ลูกได้อธิษฐานได้ยกเสียงขึ้นอธิษฐานเผื่อพ่อ คือวันนั้นที่ทางบ้านส่งข่าวมา พ่อข้าพเจ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็ตกใจเพราะว่าเพิ่งจะมาผูกพันตัวได้ไม่กี่เดือน แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์เรื่องนี้ขึ้น ข้าพเจ้าได้อธิษฐานวันนั้นหมอก็บอกว่าให้ทำใจ แต่สิ่งหนึ่งข้าพเจ้ามีความเชื่อมากเลยค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า ให้วิญญาณทูตของความตาย ปล่อยมือจากพ่อของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้อธิษฐานอยู่หลายวันค่ะพี่น้องก็มีการปั้มสู้ ก็โทรไปที่โรงพยาบาล เพราะว่าไม่สามารถเยี่ยมได้ค่ะ พ่อข้าพเจ้าป่วยหนัก แล้วก็หมอก็ไม่ได้ให้ความหวัง แต่ทุกวันที่ข้าพเจ้าโทรไปถามข่าว แล้วก็อธิษฐานทุกวัน คือมีอาการทรงตัวค่ะพี่น้อง พอประมาณวันที่เจ็ดค่ะพี่น้อง ก็เกิดการรักษาเกิดการอัศจรรย์ คือพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของข้าพเจ้า พ่อของข้าพเจ้าจากที่ว่าไม่รอดอะค่ะ ก็รอดอะค่ะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลย ก็คือพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของของต่อมอะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่เพียงแต่รักษาพ่อที่แบบโคม่าให้หายนะคะพี่น้อง เมื่อไม่กี่เดือนแม่ข้าพเจ้าก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้มาสักปีที่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็ไม่กี่เดือนเนี้ยข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้กลับไปที่จังหวัดอุบลนะคะ ก็ไปอธิษฐานเผื่อแม่ ข้าพเจ้าไปวางมือเมื่อสองสามเดือนเนี่ยค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้หายป่วยเลย พอมาเมื่ออาทิตย์กว่าๆข้าพเจ้าได้โทรไปที่จังหวัดอุบล พระเจ้าไม่เพียงแต่รักษาพ่อข้าพเจ้าให้หาย ยังรักษาแม่ของข้าพเจ้าได้กลับมาเดินด้วยวัยที่แปดสิบกว่าค่ะพี่น้อง หายทั้งพ่อทั้งแม่ ต้องขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอถวายเกียรติพระเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และทางออนไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ จินตาทองธรณีนะคะ ก็อยากมาขอบคุณพระเจ้าใน โอกาสที่ว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนได้ไป หาแม่นะคะ จริงๆพระเจ้าก็บอกให้เราไปแต่ว่าด้วยความจำกัดของเราเราก็มองหลายๆด้านนะคะก็จำกัดทั้งแบบจำกัดพระเจ้าด้วยนะคะ ขาดความเชื่อนะคะพระเจ้าก็ให้ ให้แง่มุมในการที่มองนะคะว่าการไป เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หรือว่าเราไปเยี่ยมญาติของเราเราก็รับใช้พระเจ้าเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าในส่วนหนึ่งเราอ่ะมีความกังวลว่าโอ้ยปกติใช่ไหมคะว่าอุ๊ยอาทิตย์นี้เราก็ได้ไปโบสถ์มองนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็คิดถึงพี่น้องนะคะแต่ว่าพอเวลาจะกลับมาเนี่ย พระเจ้าให้อยู่ต่อแต่มันเป็นสิ่งที่ขัดกับความรู้สึกของเราที่เรา อยู่ในโบสถ์เราจะ นมัสการใช่ไหมคะแล้วก็คิดถึงแล้วก็ทีนี้พระเจ้าให้อยู่ต่อแต่ว่าก็ไม่ได้ไปแค่บ้านแม่ค่ะก็คือลูกและแม่เนี่ยก็อยู่คนละที่กันนะคะพอเราได้ไป เยี่ยมแม่แล้วก็มาบ้านป้าอย่างเงี้ยก็มาหาลูกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยหลายบ้านก็เลยใช้เวลานานแล้วพอทีนี้จิตใจก็เริ่มกังวลขึ้นนะคะอยู่ๆเสียงของอาจารย์คมเอกค่ะก็เทศมาในคำที่เราฟังว่า เนี่ยเราไปหาพ่อหาแม่เราหรือว่าไปหาญาติพี่น้องเราเราก็รับใช้พระเจ้าโอ้ใจก็ สบายขึ้นมาเลยค่ะเพราะเสียงผู้นำมาถึงอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเวลาเรากังวลเนี่ยเวลาเราอยู่ในไฟเนี่ยนะคะพี่น้องแบบ พระเจ้าพูดกับเราไวมากแต่ว่าอยู่ที่ว่าหูฝ่ายวิญญาณของเราอ่ะจะรับรู้ไวหรือช้าอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็พูดในใจในเรื่องการว่าถ้าญาติพี่น้องเนี่ยเวลาไปคุยกับแม่ใช่ไหมคะเมื่อก่อนจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะพอนี่ขอบคุณไฟพระวิญญาณมากเลยค่ะบอกอ่าแม่เชื่ออยู่แล้วนะคะแต่แม่จะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องว่าได้มาโบสถ์มาแคร์อะไรอย่างนี้นะคะพอไปคุยกับแม่แล้วก็หลานเนี่ยหลานก็อยู่ป หกใช่ไหมคะเขาก็เริ่มรับรู้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คุยกับแม่ว่าเนี่ยแม่ มาครั้งนี้คือจำเป็นแล้วก็มาพูดเรื่องสำคัญนะคะไม่ไม่อยากแบบพูดเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ตั้งใจฟังฟังไปฟังมาก็คือแม่เอาใหม่เนาะเรารับพระวิญญาณเงี้ยค่ะก็ให้แม่รับพระวิญญาณแล้วก็ ก็พูดภาษาแปลกๆคือได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้ละค่ะคือขอฝากไว้กับพระเจ้าแล้วก็หลานก็รับด้วยอย่างนี้ค่ะแล้วก็เห็นว่า ด้วยความเป็นห่วงของเราเราไม่สามารถดูแลแม่ได้ตลอดแต่เราฝากไว้กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ตอนนี้ก็คือแม่ก็เปลี่ยนไปค่ะหลานก็โทรมาบอกเปลี่ยนแล้วนะ ป้าเปลี่ยนอะไรอ่ะแม่ไม่ไอ้ยายไม่เหมือนเดิมแล้วคืออะไรอ่ะผมไม่โดนไล่ตีอีกแล้ว <laughs> ปกติจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะจะไล่ตีหลานอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นพระคุณพระเจ้าค่ะว่าครั้งนี้ไปแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้ให้ความเข้าใจกับยายว่าเนี่ยยายรู้ไหมว่าถ้าเนี่ยเราพูดภาษาเดียวกันครัวเรือนเราพูดเหมือนกันเราเชื่อเหมือนกัน อ่าอย่างลูกเนี่ยลูกไปเอาผีออกหรือไล่สิ่งที่ไม่ดีออกแต่ถ้ายายไปเอาอีกทางหนึ่งมาเนี่ยมันก็จะต่อสู้กันคุณยายเข้าใจไหมเราเพราะฉะนั้นครัวเรือนเราต้องพูดภาษาเดียวกันเข้าใจเหมือนกันอธิษฐานเหมือนกันเราจะไม่ได้คนนึงเอาออกคนนึงเอามาเติมคุณยายเข้าใจไหมคือคุยแบบมันไม่ใช่เราอ่ะพี่น้องแต่ไฟขององค์พระวิญญาณคือพระวิญญาณที่เราได้เตรียมใจไป ที่ทำให้เราได้เตรียมชีวิตไปที่จะไปหาแม่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากไปก็ไปมันเป็นการต่อสู้มากค่ะที่ตัดสินใจเชื่อฟังพระเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์มันต่อสู้ภายในเราแต่เราก็ตัดสินใจไปพอไปก็เห็นการรับรองของพระเจ้าว่า คุยกับแม่ รู้เรื่องนะคะเวลาโทรหากันรู้เรื่องคุยกับหลานรู้เรื่อง ไม่ได้เหมือนแบบว่าอ่าเราไปทางแม่ไปทางนะคะเราได้พูดภาษาเดียวกัน กับลูกเหมือนกันค่ะลูกสองคนก็เริ่มโตเป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะเราก็มีความเป็นห่วงว่าเนี่ย วัยรุ่นเขาจะใช้ชีวิตกันแบบไหนนะคะแต่พอในส่วนหนึ่งแล้วเราตัดสินใจที่เวลาคุยกับลูกก็หนุนใจเรื่องว่าลูก มีสิ่งไหนที่ไม่ดีลูกต้องทิ้งนะบางทีพูดเรื่องการ์ตูนที่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยบอกอุ้ย แม่ใครเขาก็ดูกัน ไอ้เกมเนี่ยใครเขาก็เล่นกันบอกลูกต้องเชื่อฟังถ้าลูกอยากเห็นพระพรของพระเจ้า เราก็ต้องเชื่อเหมือนกันทำเหมือนกันเราจะได้ไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่เถียงก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเขาก็บอกโอเคแม่เงี้ยค่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะไป ภาษาวัยรุ่นเนี่ยคือเขายิ่งเขาอยู่สังคมของเขาเรายิ่งเข้าไม่ถึงใช่ไหมคะแต่นี่โดยที่พระคุณของพระเจ้าแล้วก็เขาพูดกับเราภาษาที่เข้าใจแล้วก็เขาก็ให้ความร่วมมือนะคะไม่ต่อต้านเราแล้วก็เป็นอะไรเป็นแรงผลักดันให้การที่ว่า เขาเข้าใจเราแล้วก็ รู้ว่าแล้วเราก็ได้บอกกับเขานะคะว่าพระเจ้าของแม่ต้องเป็นพระเจ้าของลูกลูกต้องรู้นะว่าพระเจ้าของลูกอ่ะ ลูกต้องขออะไรแล้วไม่ใช่คิดว่าลูกอ่ะคิดไปเองแต่พระเจ้าต้องต้องลูกต้องเชื่อว่าพระเจ้าช่วยลูกได้ทุกอย่าง ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะว่าที่ยังไม่ได้ไปดูญาติพี่น้อง เราก็ไปดูท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าขอถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มนะคะ มาจากศรีสะเกษค่ะ อยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องเรื่องน้ำท่วมอะค่ะ เพื่อสดๆร้อนๆก็คือว่าปีนี้เป็นปีที่ จังหวัดศรีสะเกษน้ำท่วมหนักมาก บ้านของปาล์มที่หมู่บ้านเคยท่วมเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ แม่ไปดูน้ำที่ท้ายหมู่บ้าน แล้วแม่บอกว่าน้ำมันกำลังจ่อเข้ามาทิศทางเดิม แล้วปาล์มก็พูดคำหนึ่งว่า ปีนี้มันจะไม่ท่วม มันจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าปีนี้ปาล์มเชื่อพระเจ้าณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปาล์มยังไม่ได้รู้จักพระองค์แต่ว่าด้วยพระคุณของพระเจ้าแม้ปาล์มไม่รู้จักก็คุณพระเจ้าที่น้ำมันก็ท่วมแต่ไม่ได้ท่วมเยอะแล้วก็ไม่ได้เข้ามาตัวบ้านปีนี้คือปาล์มก็ประกาศกับแม่แม่คือพ่อกับแม่คือกังวลมากว่าคือจริงๆเราบ้านของเราเพิ่งรีโนเวทใหม่เสียเงินไปค่อนข้างเยอะเป็นหลักล้านแล้วทีนี้แล้วน้ำมันก็กำลังมาเขาก็กังวลเขากังวลตั้งแต่พายุเข้าเขาไปดูน้ำท่วมที่ต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็ดูบริเวณที่มันแบบที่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 มันกำลังไล่เข้ามาเขาก็ติดตามข่าวแต่ด้วยปาล์มปาล์มก็อธิษฐานในทุกๆวันแล้วปาล์มก็วางใจแล้วพอแม่พูดว่ามันใกล้เข้ามาแล้วปาล์มก็ประกาศเลยว่ามันไม่ท่วมแน่นอนแล้ววันอาทิตย์แม่บอกวันเสาร์มันจ่อตรงท้ายหมู่บ้านวันอาทิตย์เป็นวันที่คือพ่อกับแม่ปาล์มยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเขามี พิธีขึ้นบ้านใหม่ แล้วแม่ก็บอกว่าน้ำมันไปแล้วลูกปาล์มบอกว่าขอบคุณพระเจ้าปาล์มบอกแล้วว่าน้ำมันจะไม่ท่วมบ้านเรา เขาอยากขอบคุณพระเจ้าคือมันท่วมหนักมากจริงๆค่ะคือมันมันท่วมเข้าไปทาง อำเภอเมืองตรงคือปาล์มอยู่อำเภอเมืองเข้าไปในเมืองแล้วแล้วจริงๆมันต้องท่วมแต่ว่าปีนี้มันเปลี่ยนทิศทางมันล้อมหมู่บ้านแต่หมู่บ้านปาล์มไม่ท่วมปาล์มปาล์มบอกพระเจ้าว่า หมู่บ้านนี้เป็นของพระองค์ปาล์มเป็นลูกของพระองค์แล้วปาล์มขอประกาศว่าหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านมันจะไม่ท่วมน้ำมันจะไม่ท่วมมันน้ำจะไม่เข้ามาแล้วมันก็ไม่มาจริงๆมันขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะใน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 สิ่งที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือแบบพระเจ้าเป็น supernatural God ขอบคุณพระองค์ค่ะ